สวัสดีครับ ผมนายกรปุญญาพัฒน์ ชุลีกรานนะครับ เลขที่ สี่ สาขาเครื่องมือวัดอุตสาหกรรม จะมาทำการทดสอบนะครับ PID Characteristic Test นะครับ แต่คราวนี้จะใช้เป็นบล็อก PID เลยนะครับ เป็นบล็อก PID ที่มีทั้ง P Control I Control และ D Control อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ซึ่งโปรแกรมที่ใช้การทดสอบก็ยังคงเป็น เอ็น ไอ Multisim เหมือนเดิมครับ
Twelve seconds later.
จากที่เกริ่นนำนะครับ การทดสอบครั้งนี้จะใช้เป็นบล็อก PID แบบรวมนะครับ โอเค ก็เริ่มต้นก็เหมือนเดิมนะครับ เริ่มจากฟังก์ชัน generator แล้วก็แสดงผลโดย oscilloscope และนี่นะครับบล็อกที่จะใช้นี่เข้ามาที่ นี่นะครับ control function block นี่ครับ PID control นี่ครับทำการเปลี่ยนชิปไว้ก่อนเลยนะครับ รอบนี้ จากนั้นทำการต่อสายนะครับเหมือนเดิม บวกก็จะเข้าในส่วนของบวก นี่ครับ ลบก็เข้าลบ ออกจากบวกของบล็อก PID นะครับ ก็จะเข้าไปสู่ Channel B จากนั้นทำการต่อกาวไว้นะครับ นี่ครับ power source แล้วก็กาวเหมือนเดิมนะครับ อ่า Channel A ก็จะไปต่อกับทางด้านบวกนะครับ ต่อไปก็จะไปทำการเปลี่ยนสีสายนะครับ
One minute, thirty-seven seconds later.
หลังจากทำการเปลี่ยนสีนะครับ ก็ได้จัดรูปวงจรใหม่นิดหน่อยนะครับ ในส่วนของการตั้งค่านะครับ ให้ทำเลือกเป็น Square Wave เหมือนเดิม Frequency หนึ่ง เฮิรตซ์ Duty Cycle ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Amplitude หนึ่ง โวลต์ peak นะครับ คราวนี้ในส่วนของบล็อก PID นี่ครับ คราวนี้ จะมีให้ปรับทั้ง P control I control และ D control เลยนะครับ ข้างในตัวเดียวกันนะครับ ในส่วนของ voltage upper ก็ตั้งที่ สิบ lower ก็ตั้งที่ลบสิบนะครับ อ่า ในส่วนของ oscilloscope นะครับ ก็จะตั้งเป็นสเกลนะครับ ห้าร้อย millisec นะครับ ในส่วนของ Channel A ก็จะตั้งไปที่ ห้า โวลต์ และค่า Y ก็จะเป็น สอง นะครับ ในส่วนของ Channel B ก็ ห้า โวลต์เหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นลบสองนะครับ ค่า Y จากนั้นก็ลองทดสอบการทำงานเหมือนเดิมนะครับ โดยการทดสอบแค่ P อย่างเดียวก่อน แล้วการตั้งค่า P เป็น หนึ่ง อย่างเดียวนะครับ ที่เหลือลองตั้งเป็น ศูนย์ จากนั้นลองทดสอบดูนะครับ อ่าครับ ตรงกับการทดสอบคราวที่แล้วนะครับ ก็คือเป็นคลื่นสี่เหลี่ยมนะครับ ค่า P นะครับ ในส่วนต่อมาก็จะทำการทดสอบค่า I ต่อนะครับ อ่า ทำการตั้งค่า I นะครับ ที่หนึ่ง อ่า นะครับ คลื่นที่ได้ก็จะเป็นนะครับ เฉียงขึ้นเฉียงลง เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ เฉียงขึ้นเฉียงลง ต่อไปก็จะเป็นค่า D นะครับ ใส่ค่า D ไปที่ หนึ่ง จากนั้นกดทดสอบนะครับ นี่ครับ ค่า D ครับ เป็นเส้นตรงแล้วมีขึ้นแล้วก็ลงนี่นะครับ ค่า D ต่อไปก็จะลองเป็น พี ไอ ดี เลยนะครับ นี่ครับ ตั้งที่หนึ่ง I ก็ตั้งที่หนึ่ง D ก็คือหนึ่งนะครับ กดทดสอบดูครับ อ่า หยุดก่อนนะครับ แล้วนี่เห็นไหมครับ คลื่นที่ได้ เหมือนเดิมนะครับ นี่คือ นี่ เส้นแรกนะครับ ส่วนนี้ จะเป็นเส้นของ P นะครับ นี่ ที่ไม่ใช่เส้นส่วนที่เกิดนะครับ เฉพาะส่วนที่ขึ้นเป็น square wave นะครับ นี่ครับ P ส่วนของ I ก็ยังคงเป็นเส้นเฉียงขึ้นเฉียงลงนะครับ นี่ครับ นี่เฉียงขึ้นเฉียงลง ต่อไปค่าของ D ก็นี่ครับ ส่วนที่เกินมาครับทั้งขึ้น และลงนะครับ นี่ขึ้นจะเป็นของ บวกนะครับ ลงก็เป็นของลบ นะครับ และนี่ก็เป็นการทดสอบ PID Characteristic Test นะครับ แบบบล็อก PID รวม โดยใช้โปรแกรม Multisim นะครับ